ผลมวยโลกอำลาสังเวียนของเซอร์เกย์ โควาเลฟ ผลปรากฏว่าเซอร์เกย์ โควาเลฟสามารถเอาชนะน็อกอาร์เธอร์แมนในยกที่ 7 ปิดฉากอำลาสังเวียนเลือดได้อย่างสวยงาม ซึ่งทั้งคู่ชกกันในรุ่นครุยเซอร์เวทที่สนามกีฬายูโนสในเมืองเซเรบิน บ้านเกิดของโควาเลฟในประเทศรัสเซียสำหรับรูปเกมการชก เริ่มเกมในยกแรก โควาเลฟและคู่ชกยังไม่ได้เร่งเกมอะไร เข้ายกที่ 2 โควาเลฟเปิดฉากโจมตีมานหมัดขวาและฮุกซ้าย ส่งทางมานร่วงลงไป กรรมการนับถึง 8 เมื่อเหลือเวลาอีกเพียง 30 วินาทีในยกนี้ ยกที่ 3 แมนก็ต้องต่อสู้อย่างหนักกับบาดแผลที่ด้านนอกเปลือกตาขวา จากการต่อยหมัดของโควาเลฟ2ครั้ง แมนยิงหมัดเข้าใส่โควาเลฟจนทางโควาเลฟต้องถอยหนี ยกที่ 4 ที่ 5 เกมการชกช้าลง ขณะที่โควาเลฟพยายามอย่างมีสติที่จะไม่เร่งเครื่องเร็วจนเกินไป ยกที่ 6 โควาเลฟเริ่มโจมตีแมนอีกครั้ง ยกที่ 7 โควาเลฟยังคงยิงหมัดโจมตีแมน การ์ดที่รั่วของเขาไม่สามารถหยุดหมัดจิ้มหนักๆของทางโควาเลฟได้ จนเขาเองต้องร่วงลงไป แม้ว่าแมนจะพยายามลุกขึ้นยืนอย่างกล้าหาญแต่ก็ไม่สามารถโน้มน้าวผู้ตัดสินและทีมงานของเขาให้เชื่อว่าเขาสามารถชกต่อได้ การโบกมือของผู้ช่วยคนหนึ่งของแมนทำให้กรรมการต้องยุติการชกไปในยกที่ 7 ทำให้เซอร์เกย์ โควาเลฟสามารถเอาชนะไปได้ และก็ชัดเจนว่าไฟต์นี้คือไฟต์สุดท้ายของเขา เซอร์เกย์ โควาเลฟเป็นหนึ่งในนักชกปอนด์ต่อปอนด์ที่ดีที่สุดในโลก จากการน็อกนาธาน คิเวอรี่ในยกที่ 4 เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2013 เพื่อคว้าแชมป์ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทของ WBO นักชกชาวรัสเซียผู้มีหมัดที่หนักสามารถไต่อันดับขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของรุ่นไลท์เฮฟวีเวทได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง